เอามาเบิ่งกันครับว่า โยมพ่อแดงครับ โยมพ่อแดงครับเพิ่นถูกมาแล้วครับ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยครับโอ้ยครับเพิ่นถือคักถือแน่นะครับเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยเพิ่นว่ามันถึงมาแล้วห้างวดซ้อนครับผม เออเดี๋ยวนี้เพิ่นก็มาอยู่วัดครับเดี๋ยวที่เขาไปสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ดอกครับ อ่าเพิ่นได้คือถือคักถือแน่นะครับเพิ่นว่า ได้มาแล้วห้างวดซ้อนว่าซั่นครับเพิ่นว่า บาดนี้ว่าจะได้นำเพิ่นบ่ครับบาดนี้เอ้าครับ อ๋อจะได้นำเพิ่นบ่เพิ่นว่าเพิ่นรวยมาแล้วห้างวดซ้อนครับอู้จักเพิ่นเอาเงินไปไสครับถือคักถือเนี่ยครับ มื้อนี้เพิ่นก็มาซอยงานอยู่วัดครับก็เลยสิได้ ถามเพิ่นเบิ่งเนาะครับว่า ป๊าดเพิ่นคือถือคักถือแหน่แท้ถือตั้งห้างวดซ้อนครับทางวัดดงนาเพลินเทปูนนะครับเด้อ ผู้ใดมีศรัทธาครับผู้ใดมีศรัทธาจากซอยอาจารย์ซื้อปูนซื้อหินซื้อทรายครับ งานมีตลอดครับครับเทปูนครับวัดดงนาเพลินเทปูนครับ ซอยอาจารย์เนี่ยเด้อครับเด้อเออวัดดงนาเพลินเฮากำลังเทปูนครับ เออก็มีโยมพ่อแดงครับผู้เพิ่นโศกเพิ่นหมานครับเพิ่นมาครับ เพิ่นมา ซอยเวียกซอยงานอยู่วัดเฮานี่ครับ เดี๋ยวสิไปสัมภาษณ์เพิ่นจักหน่อยครับจักหน่อยจังไปครับเบิ่งก่อนครับเดี๋ยวเพิ่นให้มางวดนี้ โอ้ย เพิ่นให้มางวดนี้ครับผมเนี่ยเพิ่นว่า อืม สามศูนย์สองอ่าศูนย์สอง สามสองสามศูนย์ครับ ศูนย์ สองสามสี่ครับเพิ่นให้มาเพิ่นว่าให้วิ่งให้ให้ ให้วิ่นเนาะครับเพิ่นว่าจังซี่ครับเพิ่นว่าให้วิ่นเนาะครับเพิ่นมักสี่โตนี่ครับงวดนี้ครับ เป็นแนวทางของโยมพ่อแดงนะครับเพิ่นถือมาหางวดซ้อนบู๊ถือคักถือแน่ครับ อ่าซอยจานนะครับวัดดงนะเพิ่นเทปูนครับตอนนี้กำลังเทปูนครับไปเทปูนตลอดนะครับ อ่าปูนดีหินทรายครับ ปูนหินทรายครับ เออ ชอบก็ จัดคัดก็พันกันนะครับเพิ่นว่า เพิ่นได้มา หางวดซ้อนนะครับโอ้เฮาสิได้นำเพิ่นบ่เนาะครับเนาะเออเอา เออครับเด้อ นี่นะครับเพิ่นให้มางวดนี้ครับเบิ่งเอาครับจักสิแกล้งบ่แกล้งอดสาเบิ่งเอาครับ หางวดซ้อนในตำนานเลยครับในตำนานที่อาจารย์เคยได้ยินมาครับ ถือมาตลอดถือมาตลอดเลยครับ เด้อ โยมพ่อแดงโยมพ่อแดงครับผมจำไว้จำชื่อเพิ่นไว้ดีครับ เนี่ยเพิ่นโชคเพิ่นหมานครับ จำก็จักหน่อยจะไปถามเพิ่นเบิ่งครับให้เพิ่นเงียบๆเพิ่นครับในหันเพิ่นเทปูนครับ เพิ่นเงียบๆเบิ่งจักหน่อยครับเพิ่นจังไปถามข่าวถามข่าวเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะ เออแล้วว่าเราโชคเราหมานครับอืมหางวดซ้อนครับเป็นจังไดเนาะโยมพ่อโยมแม่เฮา อืมหมานกันบ่ครับวิ่งหาครับให้วิ่งหาตัวเดียวโดดๆครับ ให้วิ่งห้าตัวเดียวโดดๆครับหมานกันบ่ครับพอได้ ซื้อปูนหินทรายบ่ครับอืมเดี๋ยวกำลังเทปูนครับ ซอยเด้อครับเด้อ เพราะว่า ฝนตกมามันก็ชำรุดทรุดโทรมเนาะครับเลยได้เทใหม่ครับ ใส่พอใส่แมวเด้ครับเอ้ยนี่สิได้ครับผมอืม ปูนหินทรายครับผม ที่ครับ อ่า ครับ เดี๋ยวจังหน่อยพายางก็ไปถามเพิ่นครับ ทางวัดดงนาเพลินครับ อ่าต้องการหินปูนทรายครับเพิ่นมีศรัทธานะครับเนาะ หน่อยนี่เด้อครับเด้อผู้สูบผู้มานหาตัวเดียวโดดๆนะครับ หาตัวเดียวโดดๆครับเดี๋ยวสิพายางเข้าไปถามเพิ่นเบิ่งครับอ่า เพิ่นก็เว้าดีๆนะครับโยมบ่แดงเพิ่นเว้าดีๆครับให้เพิ่นเว้าสู่ฟังครับอ่าให้เพิ่นเว้าสู่ฟังเลยครับ ได้ยินกับหูดูกับตาเลยครับจังเชียนะครับเนาะอ่าคันเขาเว้าลอยๆ อ่าเลขออกมาแล้วจังเว้าเห็นกับตาผมบ่เชื่อเลยครับจังได๋ก็บ่เชื่อคือพันโตผมก็บ่เชื่อครับอืม นอกจาก สิเห็นกับตาครับผมจังเชื่อก็คือของผมนี่ครับ คันว่าให้วิ่งหาก็วิ่งหา ผมเชื่อบัดของผมผมก็เชื่อว่ามันถูก บัดให้วิ่งหกก็หกสองเที่ยครับเอองวดก่อนครับโอ้ยครับเออครับถ้าผมบ่ทันได้มาครับของผมบ่ทันได้มาครับไปครับขอไปถามพ่อแดงลองเบิ่งครับเพิ่นว่างไปว่าเพิ่นค้นปูนอยู่ นะครับขอไปเบิ่งมันเทปูนครับมีผู้ใดแนวมาเทปูนอ้อมื้อนี้เนาะ อืม มีผู้ใดเนาะเทปูนมื้อนี้เบิ่งกันครับ อ่า โอ้มีแต่สร้างไงเข้าไปบ่ได้แล้วบาดนี่โอ้ พุ่นมีแต่สร้างไงเทปูนครับโอ้เปียวเกลือเพิ่นครับอ่า ปูนนี่กัดตีนครับเสี้ยนแก่นก็อยู่นี่โยมพ่อนาคก็อยู่นี่ครับผม สำหรับปูนมาใหม่ๆนะครับ ปูนมาใหม่ๆมี โยมพ่อนาคครับเออหนึ่งลูกพ่อแกนสองลูก แล้วก็ พ่อแดงเฮาผู้บรรลุคนหมานครับเพิ่นให้มาสองร้อยบาทเด้อครับเด้อเพิ่นให้มาสองร้อยบาทครับ โยมแม่แจ๋วปูนหนึ่งลูกโยมแม่เจิดกับปูนหนึ่งลูกครับแม่บัวปูนหนึ่งลูกครับ พ่อพ่อไก่ปัจจัยสองร้อยบาทครับมาที่ครับ ร่วมร่วมสร้างเฮาอยู่น้ำกันนี่นะครับร่วมร่วมสร้างเฮาอยู่น้ำกันครับ มาเฮ็ดมาเฮ็ดอยู่น้ำกันครับ
ของคู่ปาก
นี่นะครับเอา น้ำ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 ถามไม่แดง เพิ่นเดี๋ยวเวลาก่อนครับถามพ่อแดงลองเบิ่งครับเนาะ นี่ครับนำมาถามพ่อแดงครับ อือเข้าไปทางไหนเนาะบัด เด้อ
ข้างนั้นไปบ่ได้ข้าง
นี่ครับพ่อนาคพ่อแดงเสี้ยนแกน จากมืดแน่จังหน่อยครับจากมืดแน่จังหน่อยครับ ครับ ครับอ่ะเป็นมาเทปูนครับตรงนี้ศรัทธาครับจากซอยปูนซอยหยังอาจารย์นะครับเด้อทุกทุกคนครับ ผมมาเทปูนครับ ว่านกระเทมือนี่กระเทครับ เออ พ่อบ่เนาะครับเห็นครับเด้อ เออเข้าไปถามครับงานเขาไปหา พ่อแดงเนาะงานเขาหาพ่อแดงครับ มาถึงก็พ่อหน้าก็ไป อ่านี่แหละครับเอา โอ้ร่วมสร้างนี่ครับร่วมสร้างเนี่ยครับ สร้างมาเทปูนครับโอ้นี่ครับ เทปูนกันเป็นไงเลยครับยุ่นวันยุ่นวันยุ่นวันครับ ไปน้องหมูแดงให้หนังบาทนี่
ยังให้มันตั้งเตาครับ
โอ้ยเห็นหมองตั้งเตา
ตั้งเตาครับตั้งเตา
โอ้ยครับครับว่า ทุกหมองตั้งเตาครับ โอ้เบิ่งเบอร์เสียเพิ่นก็มีแต่สามกับสองครับบาทนี่โอ้ เบอร์เสียครับเพิ่นเฮ็ดหมองตั้งเตาไหมครับ อืม นี่ครับเฮ็ดหมองตั้งเตาไหมครับมาใส่จังหน่อยขวดมันพอดีนะ ตอนน้ำน้ำมันมาเนาะนะครับเด้อ นี่ครับ แกนเฮากำลังปาดปูนครับ เนี่ยผู้ใดมีศรัทธาอยากซอยเทปูนยังอยู่ด้วยครับ เพราะว่าตัวนี้ไป ไปปังเขามาบอกง่ายๆไปปังเขามาครับ เออโอ้ย ว่างไหนก่อนโอ้ยว่าได้ถามเรื่องเบอร์ เรื่องเงินแนวทางเอาเอาเอา หันมาจากไหน นี่ <laughs> แล้วนี่หมดเวลาก่อนรีบเข้าไปโอ้ยเอาเนี่ยพ่อแดงเข้าเอาคนถูกโชคหมานหางวดซ้อนครับอ่านี่แหละครับ โชคหมานหางวดซ้อน
เออครับแนวทาง
นะ
แนวทางแนวทางเป็นแนวทาง
เออดูเพื่อเป็นแนวทาง
ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
เออ เบิ่งเพื่อ
ลองเบิ่งครับบ่ลองบ่รู้
ลองเบิ่งมาลองมารู้ว่าฉันได้ครับเพิ่นว่าครับ
บ่ลองบ่รู้
หมานมาคักเนาะ อ่านี่นะครับโยมพ่อแดงต่อไปเอื้อนพอเสี้ยนแดงด้วยครับบาทนี่ครับบ่ได้เอื้อนโยมพ่อแดงนี่เรานะครับนี่นะครับแนวทางของเพิ่นเฮ็ดให้มาครับ ฝันบ่ได้ฝันบ่ก่อนนี่ถึงมาหลายๆงวดนี่พอ
ฝันเลยครับฝันดีเด้
โอ้ฝันดีติปัดโธ
เมื่อคืนนี่ก็ฝันเสียงเรียกฝันแล้วนี่
ฝันว่างได้บ่
ฝันว่าได้กินลาบงัว
โอ้ฝันว่าได้
เรียกแดงจื้อคืงอยู่ว่าซั่น
โอ้บาทเอา
มันสิบ่มันสิบ่คืออยู่บ่
นี่นะครับ เสียงเสียงตัวนี้บ่
ครับเสียงตัวนี้ละ
โอ้เสียงแนวทางตัวนี้สุดนี่แหละครับ
ครับตัวนี้ละ
ศูนย์สองสามสี่นี่ให้เฮ็ดจังได๋ก็ว่า
วิ่นนะครับวิ่นออก
โอ้มันว่าศูนย์สองสามสี่ให้วิ่นเอาเด้อครับเด้อ
ครับวิ่นกัน
โอ้ครับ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 
ให้วิ่นครับบ่มันแลนเด้อคันแลนสิกินยาพารา
มัน เออนี่แหละครับอ่า ผู้ใดมัก มักเมื่อยมักล่ามักหยังก็ศูนย์ก็ได้นะครับเนาะ <laughs> เพราะเพิ่นว่าเพิ่นมักศูนย์เด้อม่วนนี่ครับ
มาสวนมาแข้ง
เออเพิ่นว่าเพิ่นมักศูนย์ครับม่วนนี้ก็พอแดงว่ามักศูนย์ครับ โอ้ยเพิ่นสู้เพิ่นหมานว่าเฮาจะได้สิสู้สิหมานนะเพิ่นครับ เบิ่งคักครับผู้เพิ่นสู้เพิ่นหมานครับเพิ่นมาเฮ็ดน้ำวัดน้ำว่าดีดีเด้อครับเด้อเออ นี่นะครับ ต่อไปก็ที่แม่นที่พวกเข้าบ้างแหละครับบาทนี้อย่าลืมว่าศูนย์ ศูนย์สองสามศูนย์นะครับ ที่บ่เห็นไว้มาอีกหน่อยเลยว่ามันเออโอ้เห็นคักละบาทเนี่ย เออมันเป็นเหลี่ยมๆนะย่าน เอฟ ซี เพิ่นบ่เห็นเนี่ยนะครับ เออผู้ใดอยากซอยเวียกซอยงานซอย บุญซอยเห็นซอยไส้เนาะโยมพ่อแดงเนาะอ่า
ครับ
อ่ามีโยมพ่อไก่พ่อนะพ่อนาค
ทำบุญวัดดงนาเพลินของเก่านะครับ
อ่าพ่อนาคปูนลูกหนึ่งพ่อไก่ปูนลูกอันพ่อแกนปูนลูกหนึ่ง
ผมมาเฮ็ดซุ้มประตูของวัดดงนาเพลินยังไม่ได้แล้วอยู่
เออ <laughs> นี่นะครับอ่าซอยเบิ่งซอยนั้นก็ได้นะครับเนาะ อ่าผู้บันถืออยู่นี่มันก็ซอยปัจจัยมาสองร้อยบาทครับโยมพ่อแดงนะครับเด้อ ซอยปัจจัยมาสองร้อยบาทครับนี่นะครับเพิ่นงวดนี้ครับเด็ดเด็ดๆเลยครับเพิ่นว่าครับเพิ่นมักคักครับงวดนี้เด็ดเด็ดๆเลยเด้อครับเด้อ เพิ่นว่าอืมมักบ่มักก็เอาเพิ่นว่าบาทนี้ครับเอา เพิ่นถือหางวดเฮาหกกว่านี้งวดแรกเนาะครับเนาะ เออเพิ่นถือหางวดเฮาหกกว่านี้งวดแรกก็ดีที่กันครับ ต่างเฮาได้ยินนํครับเอาขอบบุญขอบคุณนะโยมพ่อเด้อ
ครับ
อ่าเอาสาธุสาธุอ่ะนี่นะครับ
ครับครับ
เออ ฟังปัดปาดปูนบาดนี้ครับผม